จริงๆแล้วอะบนฮาคุบะมันไม่ได้มีแค่ชิงช้านะเว้ย มันมีวิวดีๆ ให้เรานั่งเล่นชิลสบายอารมณ์ เดี๋ยวดูลุงเขานะ นี่ลุงเขาก็แบบมาถึงปุ๊บเขาก็ชมบรรยากาศรอบๆ มันก็จะมีแคมปิ้ง มีกิจกรรมต่างๆ เนี่ยให้เราเล่น แล้วก็เราก็สามารถมาเดินหาซื้ออาหารตาม food truck หรือว่ามีราเมงนะ มีแซนด์วิช มีทุกอย่างอะที่เป็นแบบเออสไตล์แบบเหมือนแคมปิ้งอะ ลุงเขามาสะดุดใจร้านนี้เว้ย
เขาสะดุดใจร้านนี้ beef sandwich อยากกินเหรอ ชอบไหม รับเงินหน่อยลุง
ราคาแซนด์วิชเนื้อที่เราเลือกนะ ก็พันเยนก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะ มันก็จะมีแบบ น้องผู้ชายกับแม่เขาหรือแฟนไม่รู้ <laughs> แล้วก็ทำแซนด์วิชมาให้พวกเรา
เทซอส
แล้วก็ ลุงก็ราดซอสนะ ลุงบอกว่าซอสมันมีความเปรี้ยวนิดหน่อย แต่ว่าโดยรวมโอเค แต่นี้เราเห็นลุงกินเราอิจฉาเราก็เลย
ลุงอย่าเพิ่งปิดเดี๋ยวลุงทำให้หนูด้วยอ่ะ
ซื้ออีกอัน อันนี้เราก็มองว่ามันเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะ คือแบบเรามาทัวร์ที่ไม่ราคาไม่แพงมาก
อาริกาโต
มันจะมีมื้ออิสระบ้าง ซึ่งเราสามารถเลือกกินอะไรที่เราอยากกินได้อะอย่างวันนี้แซนด์วิชเนื้อเราก็เอามากินในกระเช้าลงมาเลยจ้า
นี่เขามีไอ้นี่ด้วยนะ
เป็นไงล่ะ เนื้อหลักร้อยวิวหลักล้านไหมล่ะพวกมึง